เออ ตอนนี้จะมาคุยคดีดังแล้วเสี่ยแป้งแล้ว ผมถามว่าไอ้นายพวกไอ้ ทีมเสี่ยแป้งทีมเสี่ยแป้ง มันตามกระแสหรือ หาแสงหรือเปล่าอยากให้คนเข้าไปดูหรือเปล่าวะ มันจะเป็นทีมเสี่ยแป้งได้ไงวะกูถามหน่อยดิ เออ ผู้ร้ายแหกคุกออกมา เพราะความคิดว่าตัวเองไม่ได้ความ รับความยุติธรรมอย่างเงี้ยเหรอ เออ คนอื่นเขาอยู่ในคุกก็มีแต่เขาไม่ได้ใช้วิธีการแบบนี้ เขาใช้วิธีการร้องเรียน มันเป็นข้ออ้างมึงอ่ะ มึงแหกคุกออกมาแล้วมึงก็พูดได้กูถามหน่อยดิ ทำไมมึงไม่ทำเรื่อง ตามปกติเขาอะเดินเรื่องตามข้างในเขาก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แต่มึงแต่คิดว่าเขานะ ใหญ่แน่วะ เออ คิดดูอ่ะคุกมายังมีข้อต่อรองได้ด้วยอ่ะเออ เออมันมีด้วยวะ มีแต่ในประเทศไทยละมั้ง เออ ผมนี่ให้กำลังใจตำรวจเลยรีบๆจับไปซะ โอ้โหไอ้พวกบ้าก็โอ้ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอะไรคดีที่มันทำเป็นสิบอะไปดูยัง เคยเข้าไปดูประวัติมาหรือยังโอ้ทีมเสี่ยแป้งทีมเสี่ยแป้ง โอ้โห แล้วเข้าไปดูประวัติมาหรือยัง ไม่ใช่สักแต่ว่าเออ แค่กูแบบเออคำพูดของเขาอะแล้วกูเขาไปอยู่ข้างคำพูดเขาอย่างเงี้ย คนเขาอาจจะกดถูกใจกูก็ได้ว่าเขาถูกใจหลายๆคนก็ได้ที่เคยโดนตำรวจเอาเปรียบอย่างนี้ก็ใช่อยู่แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ให้ดูประวัติด้วยประวัติ เออพยายามฆ่าฆ่าคนตายอย่างเงี้ยเหรอ อะอย่างเงี้ยเหรอที่พวกคุณต้องแบบว่าเออต้องแบบเฉพาะคนที่บอกว่าทีมเขาอะนะทีมเสี่ยแป้งเสี่ยแป้งนะ แต่ผมเสพข่าวผมก็ไม่ได้ว่าเขาดีหรือไม่ดีแต่ผมเสพข่าวก็ตามข่าวคือตามข่าวไงรู้ไหม ตามข่าวตามประวัติเขา เออไม่ใช่เขาพูดว่าเอออะไรมาหิวโอ้ ถ้ากูพูดอย่างนี้ไปคนก็มากดถูกใจกูแน่มันไม่ใช่อยู่กับความเป็นจริงมั่งงั้นกฎหมายจะมีไว้ทำไมวะ ไม่พอใจมันก็แหกคุกออกมาเลยแล้วมาบอกว่าตำรวจจับยัดอย่างนู้นอย่างนี้เหรอ ทำไมไม่ร้องเรียนไปตามกระบวนการยุติธรรมในคุกมันก็ร้องเรียนได้ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมีหนังสือออกมาได้ล่ะ เออทำไมส่งไม่ได้อ่ะ